โรงเรียนสารสาสน์สมุทรสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ตลาดนัดวิชาการ ปริศนาอักษรไขว้ ภาษาไทยถิ่นอีสาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ผู้รับผิดชอบครู Supicha Semlub ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในตลาดนัดวิชาการ วันนี้ teacher ก็มีเกมปริศนาอักษรไขว้เรื่องภาษาไทยถิ่นอีสาน มาให้นักเรียนได้ทำการแข่งขัน มาให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันนะคะนักเรียน แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักภาษาถิ่นกันก่อนนะคะ ประเทศไทยมีภาษาไทยใช้ในราชการและใช้ในการสื่อสารทั่วไปนะคะ ถือว่าเป็นภาษากลาง หรือเป็นภาษาไทยมาตรฐาน แต่ก็มีภาษาที่ใช้สื่อสารกันในเฉพาะภาค เฉพาะถิ่น เราจะเรียกว่าภาษาไทยถิ่น หรือภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ เราอาศัยอยู่ในท้องถิ่นที่มีภาษาถิ่น ก็ควรจะเรียนรู้และรักษาภาษาถิ่นนั้นไว้ เพื่อติดต่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ภาษาถิ่นของเราด้วย และเราต้องเรียนรู้ภาษาไทยมาตรฐานที่ถูกต้อง และต้องรู้จักใช้ในโอกาสอันควรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ภาษาถิ่นกันเลยค่ะ ภาษาไทยถิ่นอีสานคำแรกนะคะคำว่า คิดฮอด แปลว่า คิดถึง กะปอม แปลว่า กิ้งก่า ต่อไป ดะดาด แปลว่า มากมาย บักทัน แปลว่า พุทราคำต่อไปนะคะคำว่า ม่วนหลาย แปลว่า สนุกมาก บักเขียบ แปลว่า น้อยหน่าค่ะ ต่อไปนะคะ บักอึ แปลว่า ฟักทอง บักหมี่ แปลว่า ขนุน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ภาษาถิ่นอีสานไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ กติกาในการแข่งขันนะคะ นักเรียนจะต้องหาคำในตารางอักษรไขว้ให้ครบทุกคำนะคะ และต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด จึงจะเป็นผู้ชนะค่ะ แล้วนักเรียนอย่าลืมแคปหน้าจอส่งให้ teacher ดูด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนกดลิงก์ด้านล่าง แล้วทำการแข่งขันได้เลยค่ะ